แชบ๊วยครับ กุ้งแชบ๊วยทะเล
สั่งไว้หมดแล้ว
สดๆเลยนะฮะนี่ครับ ที่ แถวแถวเขาบางกะว่านะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก550
อืม ให้พี่หมวยเล็ก
โลหนึ่งให้ได้โลหนึ่ง
อืมใส่ทุกอย่างรวมกันไปหมดเลย
ใส่ทุกอย่างรวมกันมันมีหน้าอกมีกล้ามมีเนื้อนะฮะ
ใช่ มีเนื้อกล้ามเนื้อนิ้วเนื้ออก
เนื้อนิ้วเนื้ออกรวมกันหมดเลย
รวม
เราก็จะส่งร้านอาหารนะครับ550นะ
ใช่ค่ะ
โลหนึ่งนะครับ เป็นปูม้าล้วนๆนะครับไม่ใช่ปูดำนะครับปูม้า
อืม
ฮะ 2 โลเอาใส่ถุงไว้จะได้เข้าฟิตเลย
นี่ส่วนไหนเอ่ย
อืม
นี่เนื้อมันกล้ามมัน
มานี่เข้าฟิต ได้แล้ว ใส่ฟิตเลย
เขาไปทำข้าวผัดนะแบบนี้ข้าวผัดได้อย่างดี
ใช่ข้าวผัดแล้วก็ผัดของกะหรี่อะค่ะ
ผัดผงกะหรี่แบบนี้ก็ได้เหรอ
ใช่เนี่ยก็ร้านรับลมอ่ะ
อื
เนี่ยใช้ผัดผงกะหรี่
ม
กินเนื้อปูมันเนื้อหวานนะอร่อย
ใช่
ไม่ใช่มีกินทั้งตลอดทั้งปีนะเป็นบางช่วงนะ
ใช่โอ้โหบางช่วงไม่มีเลย
บางช่วง บางช่วงก็ไม่มีปู
หายาก
ช่วงนี้ก็พอจะหาได้บ้างนะแต่เริ่มจะน้อยแล้วนะฮะ
ใช่น้อยเลยจริงๆด้วยเนี่ยช่วงเนี้ย บอกได้เลยว่าช่วงเนี้ยน้อย
ทำไปถุงละโลละโล โอ้SunitJo Travel Channel ครับนี่คือภูเขาปูนะฮะเนื้อปูล้วนๆเลยนะครับที่เขาแกะแล้วนะฮะ แล้วก็แช่น้ำแข็งไว้นะตอนนี้เขาจะมาผสมกันนะผสมกันเพื่อ <coughs> ให้มันได้ทุกส่วนทุกส่วน เพื่อส่งร้านอาหารนะครับนี่ฮะ จะเป็น ปูม้านะครับเป็นปูม้านะฮะมีหลายส่วนนะครับมันจะเป็นพวกกรรเชียงพวกทางก้ามมันแล้วก็พวกเนื้อมันนะฮะ แกะเอาทุกซอกทุกมุมของปูเลยนะครับนี่ครับ
ไม่มีปูตัวใช่ไหมวันนี้
ปูตัวหมดอะค่ะ พอดีตำรวจนายเขาสั่งนั่นนะ
นี่ครับ
อ๋อวันนี้เจ้าฟ้าชายเสด็จ
นั่นนะ วันนี้เหรอ
ไม่27
ใช่
ได้ครับเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อหนูอยู่นู่นเนี่ยบางพันน้อยเนี่ย
เทเลยเทเลยเทเลยอันนี้กรรเชียงป่ะ
ที่ค่ายกองบิน
นี่ค่ะ
เนื้อล้วนเนื้อล้วนอ๋อนี่กรรเชียงคืออันนี้
ห้า ค่ายกองบินห้า ฮัลโหลจ้าพี่หมวย ไม่มีหมดแล้วจ้ะ
เทเลยเทเลย
จ้ะ
เทเลย นี่โอ้อันนี้ส่วนไหนเอ่ย
ไม่หมด
อันนี้ส่วนเนื้อ ส่วนหน้าอก
ปกติเห็นเราส่งนะ
ส่วนหน้าอกนะฮะ นี่กล้ามแดงๆนี่จะรู้เลยเป็นกล้ามนะฮะ กรรเชียงคือนี้ นี่คือกรรเชียง โอ้นี่กล้ามมันไอ้นี่กล้ามมันกล้ามมัน
กันเชียงไม่ใช่อันนั้นกล้ามกันเชียงคือขาวๆนี้
เทเลยครับ นี่
นี่กันเชียงคืออันนี้
โอ้หมดกระมังนี่ผมว่าน่าได้เป็น10 โลนะ อ๋อนี่คือกรรเชียง
600 บาท
นี่กรรเชียงปูน่ากินมากครับใหญ่มาก
อย่าลืมกุ้งนะจ๊ะ
กรรเชียงปูนะครับ
ลืม ป๊าป๊า
โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปู
อันนี้เขามาส่ง